ระวังกล้องหลุด
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้คือ ลมลมแรงมาก มาถ่ายข้างนอกก็ประมาณนี้เนาะ Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel โอเคครับ วันนี้นะฮะผมก็ มาถ่ายรีวิวนอกสถานที่นะฮะ วันนี้ก็อยู่ที่สวนหลังหมู่บ้านนะฮะ ตอนนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าเสียงลมเสียงนกเสียงต่างๆอาจจะเข้าเยอะหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะได้ยินเสียงผมมาชัดเจนเนาะหวังว่าคงเสียงชัดเจนนะฮะ วันนี้นะท่านผู้ชมวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่รู้สึกว่าแบบ อยากจะรีวิวมามามา นะฮะเพราะว่า อ่ะก่อนอื่นน่ะให้ทายก่อนวันนี้จะรีวิวอะไร ใบ้กันนิดนึงก็ได้ ประมาณว่าแบบ ตอนแรกก็ว่าจะไม่อ่ะนะอืมตอนแรกว่าจะไม่แต่ว่า มันทนไม่ได้ไง เออวันนี้วันที่เก้าใช่ไหมเมื่อวานวันที่แปด แปดแล้วเก้า อืม ถ้าผู้ชมคิดว่าเป็นอะไรวันนี้ผมให้ทายทายกันออกไหมติ๊กตัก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  อ่ะโอเค ผมว่าหลายคนอ่ะคงทายกันถูกนะฮะว่าวันนี้ผมจะมารีวิวอะไรนี่ฮะท่านผู้ชม มันอยู่ในถุงนี้นะฮะนี่เห็นไหม อยู่ในถุงนี้นะฮะมาจากไหนฮะนี่ เพิ่งไปเอามาสดๆร้อนๆเลยนะฮะนั่นก็คือ นี่เลยนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะนี่คือ iPhone 13 Pro Max นะครับผมนี่ นี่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 นะครับให้ดูกล่องนะฮะ เดี๋ยววันนี้ก็คือไม่มีอะไรมากเนาะเดี๋ยวจะมาแกะกล่องให้ดูแล้วก็ จะมาพูดถึงเรื่องกล้องนิดนึงนะครับให้ดูภาพให้ดูวิดีโอนิดนึงนะฮะว่าเป็นยังไงเพราะว่าปีนี้ เขาเน้นกล้องเราก็จะมาเน้นกล้องเหมือนกันนะครับ เริ่มต้นจากกล่องนะท่านผู้ชมก็กล่องก็ดีไซน์ก็ประมาณนี้นะฮะก็เหมือนเดิมเหมือน iPhone สิบสอง แล้วครับกล่องบางนะ iPhone ที่ผมซื้อมานะครับต้องบอกก่อนว่าเป็น iPhone 13 Pro Max นะครับผมเป็นสีทองนะครับโกขนาดความจุสองห้าหกอ่า ท่านผู้ชมหลายคนสงสัยใช่ไหมฮะว่าทำไมไม่ซื้อสี Sierra Blue เนื่องจากว่าสีฟ้าครับไม่ถูกโฉลกกับผมเนาะจริงๆมันก็มีเครื่องแหละแต่ว่ามันเป็นสีฟ้าห้าหนึ่งสองไงเราก็ไม่ใช้ขนาดนั้นเราก็ พยายามไปเดินไปหาตามที่ร้านต่างๆโน่นนี่นั่นนะโชคดีโชคดีนะฮะที่มีสีทองพอดีแล้วความจุสองห้าหกนะครับเป็นความจุที่ผมใช้อยู่แล้วนะฮะโอเคพูดเยอะแล้วมาดูตัวกล่องก่อนดีก่อนนะฮะตัวกล่องก็ข้างหน้าก็เป็น iPhone สีทองนะครับผมกับกล้องอันเบลอร์บล่านะฮะนี่ตรงนี้เลยแล้วก็ข้างบนก็ไม่มีอะไรนะครับนี่ ข้างบนก็เหมือนเดิมนะฮะเป็นโลโก้ Apple ข้างล่างก็โลโก้ Apple นะฮะด้านข้างก็สัญลักษณ์ของ นี่นะฮะ iPhone นี่นะ iPhone ส่วนด้านหลังนะฮะก็ไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าก็เป็นรายละเอียดต่างๆนะฮะนี่นี่เลยนะฮะ เขาก็บอกชัดเจนเนาะโอเคฮะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องให้ดูตัวเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงจริงๆอ่ะผมก็แกะมาแล้วแหละแต่วันนี้เดี๋ยวจะมา unbox ให้ท่านผู้ชมดูว่าสีทองนะครับ จริงๆอ่ะสีนี้ผมว่าเป็นสีที่ขายดีเนาะเพราะว่ามันเป็นสีทองที่แบบมันสวยอ่ะอ่ะ มาดูกันนะครับว่าสีทองอ่ะเครื่องจริงจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าสีที่ถ่ายออกมามันจะเพี้ยนหรือเปล่า ท่านผู้ชมครับตอนนี้คือ ลมลมแรงมากมาถ่ายข้างนอกก็ประมาณนี้เนาะ มาดูนะครับว่าข้างในอ่ะมีอะไรบ้าง สแกนเลยนะครับนี่ เชิบ แกะเลย โอเคนี่นะฝากล่องเก็บไม่มีอะไร ถ้าเปิดออกมานะครับเราก็จะพบกับนี่เลยตัวเครื่องนะครับที่เขา ซีลกระดาษสีขาวไว้ เราเปิดออกมา เปิดออกมาสิ เปิดออกมา ไม่ยอมเปิด เปิดออกมาลำบากเหลือเกิน อ่า ให้ดูก่อนนะครับว่าภายในกล่องมีอะไรบ้าง นี่นะฮะก็ ในกล่องก็จะไหว <laughs> ล่วงไปเลยหนึ่ง ในกล่องนะครับก็จะมีนี่ นะฮะ คู่มือนะฮะ ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรกับที่จิ้มซิมเนาะ นี่นะฮะเข็มจิ้มซิม เหมือนเดิมเลย กับ คู่มือแล้วก็สัญลักษณ์ Apple มีให้ไหม พอมีมาให้อันหนึ่ง นี่นะ แค่นี้แหละแล้วก็คู่มือปกติไม่มีอะไร เก็บก่อนนะครับแป๊บนึง แล้วก็ อ่าเมื่อกี้มีคู่มือนะครับกับเข็มจิ้มซิมที่อยู่นี้นะแล้วก็มาถึงก็จะมีสายชาร์จนะฮะ ที่เขาแถมมาก็จะมีอยู่แค่สายชาร์จอย่างเดียวนะครับ ส่วนที่ชาร์จนะครับยี่สิบวัตต์เนี่ยไปซื้อเอาเองนะครับหกร้อยเก้าสิบบาทเนาะซึ่งจริงๆอะผมก็มีอยู่แล้วก็เลยไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อใหม่นะฮะ มาดูตัวเครื่องกันบ้างมาท่านผู้ชม พร้อมหรือยังครับที่จะดูตัวเครื่องสีทองถ้าพร้อมแล้วผมจะให้ดูเลยครับหนึ่ง สอง สามนี่เลย นี่นะครับนี่คือ iPhone 13 Pro Max สีทองความจุสองห้าหกนะครับนี่เห็นกันไหมเอ่ย นี่นะฮะ นี่นะครับดูข้างหลังนะนี่คือดูข้างๆความทองนะครับทองอลามเชียนี่ทอง ทองนะฮะทองไปหมดเลยอ่า เดี๋ยวจะมาดูข้างหลังกันบ้างนะครับว่ากล้องข้างหลังเนี่ยมันขนาดไหนนะเดี๋ยวนะ ผมจะเทียบกับ iPhone สิบสอง นะครับให้ดู ก่อนอื่นต้องมาดูกล้องก่อนนะฮะ นี่คือ ความกล้องของ iPhone สิบสอง นะครับนี่ กล้องจับสินี่นะฮะ อ่าแล้วก็มาดูความกล้องของ iPhone 13 นะครับ นี่ เห็นความใหญ่โตไหมครับว่าเม็ด <laughs> เม็ดของกล้องเนี่ยนะฮะว่ามันใหญ่ต่างกันมากนะฮะ นี่ นี่นี่ซูมเข้าไปเลยเห็นไหม ความต่างของกล้องก็คือต่างกันมากใหญ่ต่างกันมากนะครับนี่คือ iPhone สิบสอง นะฮะนี่ตัวนี้คือ iPhone 13 Pro Max นะฮะ ดูนะฮะกล้องต่างกันมากโอเค วาง iPhone สิบสอง ก่อน อ่าแล้วมาดูความนูนนะฮะท่านผู้ชมเห็นปะนี่ความนูนของตัวกล้องก็คืออะไร นูนกว่าเดิมเยอะมากเพราะกล้องมันใหญ่ขึ้นเยอะมากท่านผู้ชมอ่าโอเค เดี๋ยวเราจะมาลอกสติกเกอร์สีขาวนี่กันนะฮะ นี่นะ หนึ่งสองสาม อ่า ผมเปิดเครื่องเรียบร้อยนะครับก็เปิดมาก็ นี่นะครับพบกับ iPhone 13 นะฮะ นี่ นี่นะฮะ iPhone 13 ของเรานะฮะ ผู้ชมเห็นไหม ดูความเลื่อนไหลของ หน้าจอหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์กันนะฮะว่าเป็นยังไง นี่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 อ่าอีกนิดนึงนะครับเดิมดูท่านผู้ชมเห็นความติ่งนี่ครับว่าติ่งมันต่างกันเนี่ย เห็นปะ อ่าอันนี้จะใหญ่กว่านะ ติ่งของ iPhone สิบสอง จะใหญ่กว่านะฮะอ่าโอเค ส่วนนี่นะฮะคือ iPhone 13 นะฮะเดี๋ยวให้ดูเลยนี่สีทองนะทองจริงๆคือจะบอกว่าสีทองอ่ะท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยสวยมากเครื่องจริงสวยมาก เพราะมันคือมันคือทองจริงๆนะฮะ ส่วนอื่นๆเนี่ยเดี๋ยว ผมจะให้ดูแล้วกันนะครับว่าเอ่อกล้องอ่ะเป็นยังไงบ้างนะฮะแล้วก็รวมไปถึงวิดีโอให้ดูคร่าวๆเนาะเพราะวันนี้ก็เดี๋ยว จะเนี่ยมาแกะกล่องรีวิวนะครับของ iPhone 13 Pro Max สีทองเนาะนี่ส่วนตรงท้ายก็เหมือนเดิมนะครับ ซูมสิจับภาพสิกล้องอ่า มันก็ไม่มีอะไรต่างไปนะครับก็ยังเป็น Lightning Port เหมือนเดิมเนาะตัวเครื่องก็ประมาณนี้นะฮะ อืมโอเค นี่คือ iPhone 13 Pro Max สีทองนะฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็คือ แค่แบบเช็คเครื่องนะยังไม่ได้แบบว่าติดฟงติดฟิล์มนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาแนะนำฟิล์มนะครับว่าเออผมติดฟิล์มของอะไรเนาะเดี๋ยวมาดูกันเลย บอกก่อนนะครับว่าที่ซื้อมาเนี่ยก็ไม่ได้มารีวิวหรือว่าเขามีสปอนเซอร์อะไรให้นะซื้อเองนะฮะซื้อเองนะฮะซื้อเองนะฮะ ฟิล์มนะครับผมก็เลือกติดของยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้อะซื้อซื้อมาใช้ก่อนนะครับตอนนี้นะฮะ สองร้อยเก้าสิบบาทเนาะเป็นฟิล์มด้านนะครับเขามีประกันให้เก้าสิบวันก็ถือว่า โอเคนะอ่า มีประกันนะครับสองร้อยเก้าสิบบาทส่วนเคสนะฮะเคสก็ซื้อแบบธรรมดานะครับนี่ นี่นะเป็นเคสใสธรรมดาแบบไม่ได้มีอะไรขอบตรงนี้ก็จะเป็นสีทองนะครับเพื่อให้รู้ว่าเราใช้สีทองครับเป็นเคสใสปกตินะฮะ เดี๋ยว ลองใส่ดูดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะ ส่วนฟิล์มเดี๋ยวไปติดอีกทีนึง นะครับ แกะไม่ได้นะนี่ นี่นะครับ ลักษณะของเคสที่ซื้อมา ก็ ประมาณนี้นะฮะ นี่ มันก็จะเป็นสีทองนะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่นะฮะ เป็นเคสใส เดี๋ยวมาลองใส่ดูกันนะฮะ นี่นะครับ ใส่เข้าไปเลย ดูมันสวยหรือเปล่า อุ้ย เฮ้ย ใส่มาแล้วมันสวยอยู่นะ นี่เห็นไหม มันก็จะเห็นเป็นสีทองอ่ะ นี่ ตรงนี้ครับ ตรงปุ่มตรงนี้มันก็ปิดให้ด้วยนะฮะ ไม่ได้เปิดนะฮะ ปุ่มตรงนี้ ทั้งสองฝั่งเลยปุ่มนี้นะฮะ ส่วนตรงข้างท้ายก็ตรงท้ายนี่นะฮะ เนี่ยก็ปิดหมดนะฮะ ก็ถือว่าโอเคมาก อ่ะก็จะมีเสียงนกนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่ข้างนอกเนาะ ธรรมชาติแบบล้วนๆอะไรอย่างเงี้ย โอเค โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ iPhone 13 Pro Max นะครับ เครื่องก็ ใหญ่โตเนาะ ถ้าเทียบกับ iPhone สิบสอง เราเห็นไหม นี่ อ่า เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับ ท้ายคลิปเนี่ย เดี๋ยวจะทิ้ง ตัวอย่างรูปถ่ายนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังนะครับ และวิดีโอคร่าวๆให้ดูนะครับว่า iPhone 13 Pro Max ที่ ซื้อมาปีนี้เป็นยังไงบ้าง เห็นเขา ประมาณว่าแบบ เขาเรียกยังไงอะชูจุดเด่นเรื่องกล้องเหลือเกินนะครับ กับหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยที่ผมลองใช้งานแล้วมันก็ มันก็ smooth ขึ้นเยอะนะ เนี่ย เนี่ย เห็นปะ เออ อ่า ท่านผู้ชมหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมมันมี iPhone ทั้งหมดสี่รุ่นใช่ไหม มี iPhone 13 mini iPhone 13 iPhone 13 Pro แล้วก็ สิบสาม Pro Max ทำไมถึงซื้อตัว Pro Max นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นความชอบส่วนตัว เพราะว่าชอบถือเครื่องขนาดเท่านี้ รู้สึกว่า เออ หน้าจอมันใหญ่แล้วก็การถือมัน มันถนัดมือดี อ่า ถ้าถามว่าทำไมถึงซื้อ สองห้าหก นะฮะ เพราะตัวนี้นะครับ ตัวเก่า iPhone สิบสอง สิบสอง เนี่ย ผมใช้ สองห้าหก นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเวลาถ่ายวิดีโอวิดีโออะไรอย่างเงี้ย ถ่ายลงถ่ายรูปค่อนข้างจะถ่ายใช้งานเยอะไง ก็เลยซื้อ สองห้าหก แล้วถามว่าทำไมซื้อสีทอง ทำไมไม่ซื้อสี Sierra Blue ก็คือบอกไปต้นคลิปไหมครับว่ามันไม่ใช่สีที่ถูกโฉลกเนาะ สีฟ้าอะไรเงี้ย จะชอบสีทองมากกว่าก็เลยซื้อสีทองนะฮะ จริงๆอ่ะ สีชมพูอะฮะ ของ iPhone 13 mini กับ iPhone 13 อ่ะ มันมีความสวยอยู่นะท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่ามีโอกาสท่านผู้ชมลองไปดูนะครับ ผมก็ไม่ได้ถ่ายมาเพราะวันนี้เดินหาเครื่องทั้งวันวุ่นวายมาก มันเป็นความสีชมพูแบบนมเย็นพาสเทลที่แบบ อ่อนๆอ่อนๆเลยอ่ะคือมันสวยมากนะฮะ แต่สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่สนใจนะก็ลองไปเดินหาซื้อกันนะครับ ตามร้านต่างๆ อันนี้โชคดีมากที่แบบได้เครื่องมา เพราะว่า เออรู้จักคนข้างในนั่นแหละก็เลยได้เครื่องมานะฮะ ต้องต้องบอกว่าแบบเออเดินตามหาเครื่องแบบว่าเหมือนแบบ งมเข็มในทะเลอ่ะงมเข็มในทะเลอ่ะ เพราะว่าตามแบบที่ต่างๆมันแบบ มันหาเครื่องยากอ่ะเออมันมีคนจองแบบเยอะมากไงแล้วก็เครื่องมันก็มีน้อย แต่ว่าอันนี้คือ โชคดีที่แบบเครื่องมันเข้าพอดีก็เลยได้เครื่องนะฮะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับก่อนจะจากกันไปเนี่ยผมฝากไว้เช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับผมกด Subscribe นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องของผมนะครับให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปในช่องผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
ทดสอบวิดีโอกล้องหน้านะครับ อันนี้เป็น โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะครับ เป็นโหมดวิดีโอปกตินะฮะ อันนี้คือกล้องหน้าของ iPhone สิบสาม Pro Max นะครับ อันนี้ทดสอบโหมดวิดีโอนะครับ เป็นกล้องหน้าโหมด cinematic นะฮะ ก็จะสังเกตได้ว่ามันจะโฟกัสเฉพาะที่หน้าเราแล้วครับ แล้วก็มันก็จะเบลอข้างหลังนะครับ นี่นะครับ ก็ลองดูนะฮะว่าโอเคกันหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม นี่ทดสอบโหมดวิดีโอกล้องหลังนะครับ เป็นโหมดวิดีโอปกตินะครับ ที่ความละเอียด โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเลยนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองดูเรื่อง แสงเรื่องเสียงการเก็บเสียงนะครับ อันนี้ ระยะมันก็ห่างกันประมาณนึงเนาะ ก็เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินชัดเจนเท่าไหร่ แล้วก็มันจะมีเสียงลมด้วยนะครับ ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เราจะมาทดสอบวิดีโอ โหมดปกตินะครับ ที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเลยนะครับ ด้วย การวิ่งนะครับ ดูการสั่นของ iPhone นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ ทดสอบกล้องหลังนะครับ อันนี้ใช้โหมดวิดีโอนะครับ ที่เป็นโหมด Cinematic Mode นะครับ เป็นโหมดใหม่นะครับสำหรับ iPhone 13 นะครับ ซึ่งเราจะใช้ iPhone 13 Pro Max นะครับ มันต่าง เป็นยังไงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมว่ามันต่างก็คือมันโฟกัสที่หน้าผมนะครับ มันจะโฟกัสที่หน้าผมแล้วมันก็จะเบลอจากหลังอย่างเงี้ย เป็นวิดีโอที่ iPhone ทำมาได้แบบค่อนข้างจะดีมากนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าวิดีโอนี้เป็นยังไงนะฮะ ทดสอบโหมดวิดีโอนะครับ Cinematic Mode นะครับ แต่ว่าตอนนี้คือเดี๋ยวจะลองมาดูการวิ่งนะครับ ว่าการสั่นในโหมด Cinematic Mode ทำได้หรือเปล่าครับถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ